ครับสวัสดีครับช่อง GhostDog ครับวันนี้มี หน้ากากนะครับก็ซื้อมาเปลี่ยนนะ เอามา ลองปรับดูเนาะเพราะว่าเคยซื้อในส่วนของ Aerox มาแล้วแต่ยังไม่เคยเปลี่ยนหน้ากากนะก็เลยลองดูเห็นหลายๆช่องนะช่องต่างประเทศนะเขารีวิวกันเยอะเลยมีหลายแบบแบบเนี้ยยังไม่เคยมีนะผมก็เลยซื้อมาลองนะอันนี้ราคาอยู่ที่110 บาทนะครับบางช่องก็108 บาท รวมส่งแล้วนะครับเพราะว่าได้ค่าส่งศูนย์ ฟรีอ่ะ <laughs> ฟรีค่าส่งนะฮะเดี๋ยวลองแกะดูว่าเป็นยังไง ครับแกะออกมาแล้วนะครับก็ผมสั่งไม่ใช่โครเมียมนะเพราะรถผมไม่ได้เป็น ลายโครเมียม ที่เขาใส่กันนะแล้วก็ในส่วนของลายคาร์บอนนะ ก็ไม่ได้ทำเป็นแนวนี้นะก็เลยทำเป็นแบบสีเดิมนะสีดำเงานะครับก็เลยไม่ได้สั่งเป็นแบบ โครเมียมหรือ คาร์บอนมานะ ลายคาร์บอนแคปรามานะครับ ครับก็ ถ้าใส่มันก็จะเป็นทรงนี้นะฮะ นี่ นะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ ก็ไขออกได้เลยฮะ ใช้
เบอร์สี่
เบอร์ 4ประแจ หกเหลี่ยม ก็แล้วแต่นะถ้าเป็นรุ่นเก่าก็ เป็นน็อตแฉกธรรมดานะแต่นี้ก็ขึ้นอยู่กับ ที่แต่งมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ไขให้ครบ4ด้านนะครับ นี่โอ้โหทำไมมันเน่าอย่างนี้ <laughs> อยู่นาน ท้าแดดท้าฝน ครับเมื่อแกะเสร็จหมดแล้วนะก็ถอดออกได้เลยมันจะไม่มีแหวนรองนะ ครับ ต่อมาแล้วก็สั้น ขี้เหร่เลยนะต้องใส่ ครับเดี๋ยวลองประกบตัวนี้ดู โอ้โหดูเป็นเอเลี่ยนเลยนะ โอเคครับใส่ได้เลยครับผม ตัวนี้จะมีจุดโค้งจุดเว้ามากกว่าตัวนี้นะ ตัวเก่าที่ซื้อใหม่นะครับ ที่ซื้อมาแทนเพราะว่ามันมีไอ้ เขาเรียกอะไรล่ะ ขัดไม่ออกอะสติกเกอร์นะตัวนี้ ครับก็ทำการเอาน็อตใส่เข้าไป ครับก็ทำการใส่ได้เลยนะ เพราะว่า รูนะของตัวนี้มันตรงกันอยู่แล้วนะครับ รูมันตรงกันอยู่แล้วทุกรูนะเขาก็ตามมาตรฐานแล้วนะ ครับเมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับก็ ดูแปลกดูดุกว่าเดิมนะฮะ โอเคครับคลิปนี้ลองดูครับเผื่อจะสนใจใส่กันนะ สวัสดีครับ